สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้พามาชมอโกลนีม่านะครับ อันนี้น่าจะชื่อว่า พาร่ำรวยนะครับ ชื่อเป็นสิริมงคลมากเลยนะครับ ดูสีเขาสวยไหม สวยไม่แพ้บอนสีนะครับ ดูสีแบบ สวยไหม ต้นต่อไปนะครับ อันนี้ ก็อโกลนีม่าเหมือนกันนะครับ ชื่อว่า รัศมีเงินหรือเปล่านะครับ ถ้าชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ รัศมีเงินต้นนี้ใหญ่มากเลยนะครับ เลี้ยงมาประมาณ น่าจะ10 ปีแล้วมั้งครับ สวยไหม10 ปี โพเยมอ มีดอกด้วยนะครับ สวยไหมสวยไหมสวยไหม ต้นต่อไป อันนี้ก็น่าจะพาร่ำรวยเหมือนกันนะครับ แต่นี่เขาจะอยู่ร่มหน่อย แต่สีก็แบบ ดูสิ สวยเนาะ มีดอกด้วยนะครับ ดูดอกดูดอก สวยไหม ชื่อว่าพาร่ำรวยนะครับ จะพาร่ำรวยจริงไหม เดี๋ยวพาไปดูต้น เศรษฐีแสงจันทร์นะครับ แป๊บหนึ่ง อันนี้คือเศรษฐีแสงจันทร์นะครับ ผ่าแยกไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ต้นเขาก็ ค่อยๆโตนะครับ แต่นี่ก็จะมี หนอนนะครับ กินใบ แล้วก็โดนแดด สีเขาก็จะใบซีดๆหน่อยนะครับ พวกนี้เขาไม่ชอบแดดนะครับ เขาชอบอยู่ใต้ต้นไม้นะครับ ร่มไม้ใบบัง สีเขาจะสวยมาก เดี๋ยว จะพาไปดูซานาดูนะครับ แป๊บหนึ่ง อันนี้คือซานาดูนะครับ ปลูกไว้ใต้ต้นกล้วย ตอนแรกเลี้ยงในบ้านนะครับ ต้นเล็กๆไม่โต พอเอามาไว้นอกบ้านแค่นั้นแหละ เขาคงอยากได้อากาศแล้วก็ดินนะครับ ธรรมชาติ ต้นใหญ่มาก แล้วก็มีหน่อด้วยนะครับ นี่ วันนี้ผมจะผ่าหน่อเนี่ยครับ แยกกระถาง ฝากติดตามด้วยนะครับ สวยเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้ไปเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ